คนนี้อายุ หกสิบสี่ แล้วมีปัญหาหนักมากเลยคือผมบางเนี่ยกระจายกระจุกทั่วศีรษะเลย และเชื่อไหมว่าคุณแอวป้าแอวเนี่ยใช้เวลารักษาสารพัดวิธีนะมากว่า สอง ปีนะปรากฏว่าพอมาเจอกับ Havilah เขาเปิดใจลองใช้ดู เขารู้สึกเลยว่าเขาดีขึ้นหลังจากใช้ไป หก เดือนอ่ะดูรูปเห็นเองนะฮะ
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องปัญหาสุขภาพหลายๆคนจะพุ่งเป้าไปที่ปัญหาสุขภาพร่างกายหรือว่าปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับผิวหน้าแต่หลายๆคนมองข้ามปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะซึ่งปัญหานี้นะคะเป็นความมั่นใจอย่างหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนขาดความมั่นใจไปวันนี้เราจะมาเติมความมั่นใจด้วยกันกับดร.อั๋นภูวนาถค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พี่อั๋นคะขออนุญาตพี่อั๋นเลขสี่แล้วนะทำไมยังรู้สึกว่าดูดีอยู่เลย
ครับ คือจริงๆแล้วอ่ะผมเองไม่เคยคิดว่าผมจะมีปัญหาเรื่องผมนะ เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องของถ้าพูดกันเลยมันอาจจะเป็นคำที่สะเทือนใจบางคนนะต้องขออภัยคำว่าจะแบบหัวล้านหรือผมร่วงเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
บางทีมันน่าจะเป็นเรื่องพันธุกรรมในความคิดผมแล้วผมมองพ่อตัวเองซึ่งคุณพ่อผมเนี่ยก็อายุเกือบแปดสิบแล้วเขายังมีผมอยู่อาจจะงอกบ้างบางลงบ้างมันเป็นเรื่องปกติแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยในวัยขนาดนี้เขายังมีขนาดนี้เฮ้ยฉันไม่เป็นไรหรอกแต่ในที่สุดแล้วอยู่ดีๆในวันหนึ่งของเราเองเนี่ยฮะเราเห็นรูปของตัวเองที่เป็นรูปถ่ายจากมุมที่มันเป็นแคนดิดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วมันเห็นแบบผมของเราแบบขาวมากจนเราตกใจว่าเฮ้ยทำไมมันบางขนาดนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีปัญหาแล้วเชื่อไหมว่าในช่วงที่ผมมีปัญหาบังเอิญมากผมมีโอกาสได้ไปทำรายการทีวีแล้วเจอกับ product product หนึ่งนะครับอันนี้ผมพูดเรื่องจริงทั้งหมดเลยนะมันเหมือนกับธรรมะจัดสรรมากในช่วงที่ผมกำลังว่าเออเราคงต้องหาแล้วแต่ผมไม่ได้หาแบบกระวนกระวายมากนะ
ค่ะ อืม
มันยังไม่ถึงขั้นล้านแต่ผมรู้ว่ามันเริ่มบางผมไปเจอกับ product ตัวหนึ่งซึ่งเป็น product ที่เขาจ้างอันไปเป็นพิธีกรแล้วผมเจอกับผู้ใช้จริงนั่งอยู่หลังเวทีผมว่าอ่ะคุยกันหน่อยซิเพื่อที่เดี๋ยวขึ้นเวทีเราจะได้รู้ว่าผมถามได้ลึกแค่ไหนพูดง่ายก็คืออยากรู้ว่าเป็นตัวจริงหรือจ้างมาปรากฏว่าเขานั่งคุยเยอะมากนะหก
อืม อืม อืม
เจ็ด แปดคนได้มั้งฮะ
ค่ะ
พอคุยปุ๊บทุกคนเป็นผู้ใช้จริงที่เราสัมผัสได้ว่าจริงๆและมีปัญหาที่แตกต่างกันอย่างที่อันบอกด้วยสาเหตุที่แตกต่างเรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นมาทันทีทั้งในแง่ของการทำพิธีกรในวันนั้นเพราะเรารู้แล้วว่าเราสัมภาษณ์ตัวจริง
ค่ะ
ของจริงผู้ใช้จริงที่เคยมีปัญหาแล้วผ่านพ้นมันมาแล้วและทันทีตลอดเวลาที่เราคุยด้วยเราอยากใช้มากเลยพอเสร็จปุ๊บลงไปหาเจ้าของเลยบอกคนนี้คือเจ้าของใช่ไหมนั่งคุยกันสิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจที่สุดแล้วรู้สึกว่ามันสามารถเริ่มได้ทันทีเลยเพราะว่า
อื ม
Havilah นี่คือชื่อของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่นะฮะเป็นแชมพูที่ดูแลในเรื่องของลดการหลุดร่วงของเส้นผมแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยมีอัตราการขึ้นใหม่ได้มากขึ้นด้วยนี่นะฮะ
ค่ะ อืม
โดยใช้สมุนไพรสดหรือที่เราเรียกว่า fresh herbal ทั้งหมดเป็นตำรับสมุนไพรสดและเป็นสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
มะกรูดอัญชันบรเพชรใบส้มปล่อยแล้วก็ชุมเห็ดใหญ่ทันทีที่เรารู้ว่ามันเป็นสมุนไพรสดปุ๊บผมรู้สึกเลยว่า มันสบายใจแล้วปลอดภัยแน่นอนที่จะใช้
อืม
นะฮะผมมั่นใจว่าปัญหาของอันเกิดขึ้นจากการที่ผมโดนสารเคมีเยอะเพราะฉะนั้นผมจะไม่แก้ปัญหาผมหลุดร่วงของตัวเองด้วยการเพิ่มสารเคมีลงไป
ค่ะ อืม
แต่เราคิดว่าเราต้องเอาความเป็นธรรมชาติมาใส่
ค่ะ
แล้วทำให้มันสะอาดที่สุดออกไป
อืม
นี่คือสีของแชมพูนะฮะมันเป็นสีของอัญชันเลย
อืม ม่วง ๆ
ถูกแล้วกลิ่นทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นสีของครีมนวดผมนะครับและทั้งหมดใช้พร้อมกันกับนี่ทอนิกนะฮะเช่นเดียวกันกับตัวทอนิกก็เหมือนกันนะฮะทอนิกอันอยากฉีดให้ดูสักนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นคุณสมบัติพิเศษของเขาเลยก็คือใช้แล้วเหมือนเหมือนกับโคนมันยกขึ้น
ค่ะ
แล้วตัวลองดูนะฮะหัวฉีดเนี่ยฉีดฟู่แบบนี้
อ๋อเป็นฟุ้ง
แล้วผมอยากจะบอกว่า ไม่มีความเหนียวเลย feeling นะเหมือนน้ำแต่เย็นเพราะฉะนั้นทันทีที่เราอาบน้ำเสร็จบางคนอาจจะใช้ตอนผมยังหมาดหรือใช้ตอนผมยังแห้งหรือคุณอยากเติมระหว่างวันยังได้เลยครับ
ค่ะ อืม อืม ได้เลย
เพราะมันไม่ฟีบและที่สำคัญคือมันเหมือนน้ำเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วกลิ่นก็ดูเป็นธรรมชาติมาก
ใช่แล้วเขาทำเป็นหัวแบบนี้เพื่อให้มันลงไปถึงหนังศีรษะ
ค่ะ อืม
เพราะอย่าลืมว่าคุณไม่ได้บำรุงเส้นผมให้เงางามแต่คุณกำลังบำรุงหนังศีรษะเพราะฉะนั้นตอนใช้เนี่ยแนะนำว่าอยากให้นวดเบาๆสักนิดหนึ่งแต่หัวใจของ
ค่ะ อืม
Havilah จริงๆแล้วคือตัวแชมพูบางคนบอกว่าอ้าวแล้วไม่มีสำหรับคนผมแห้งผมมันหนังศีรษะมีปัญหาอะไรต่างๆหรอเขามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายครับเราสามารถลองปรับขยับเองได้ถ้าคุณเป็นคนที่ผมมันอยู่แล้วนะฮะคุณอาจจะใช้แค่นี้เลยแต่ถ้าคุณเป็นคนผมแห้งคุณก็เติม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ครีมนวดผมไปได้นะครับเป็นอันว่าส่วนใหญ่เท่าที่อันมีโอกาสได้คุยกับผู้ใช้จริงนะฮะประมาณสักเดือนหนึ่งเราจะรู้สึกแล้วว่าผมเนี่ยมันหลุดร่วงน้อยลงเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยเราสัมผัสได้นะครับผมอยากให้ดูสักนิดนึงฮะนี่คือหนึ่งในคนที่เป็นผู้ใช้จริงที่อ่านเองมีโอกาสได้คุยด้วยนะครับป้าแอ๋วนะฮะคนนี้อายุ
ค่ะ น้อยลง อืม
หกสิบสี่ แล้วมีปัญหาหนักมากเลยคือผมบางเนี่ยกระจายกระจุกทั่วศีรษะเลยและเชื่อไหมว่าคุณแอ๋วป้าแอ๋วเนี่ยใช้เวลารักษาสารพัดวิธีนะมากว่าสองปีนะปรากฏว่าพอมาเจอกับ Havilah เขาเปิดใจลองใช้ดูเขารู้สึกเลยว่าเขาดีขึ้นหลังจากใช้ไปหกเดือนอ่ะดูรูปเห็นเองนะฮะ Havilah เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนเปิดใจแล้วประทับใจกันจริงๆไม่ใช่แค่อันนะครับอย่างเช่นอีกคนหนึ่งนะอันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักอยู่แล้วพี่หนูแหม่มก็ใช้นะเสนาลิงก็ใช้และทุกคนเห็นถึงความแตกต่างทั้งนั้นเลยนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเรื่องของการแก้ปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ย
ค่ะ
Havilah เนี่ยอยู่ในใจจริงๆนะครับสำหรับหลายๆคนรวมถึงดารามากมายเลย
มาถึงเนชั่นทีวีทั้งทีแบบนี้นะคะ ปลายปีอยากจะขอโปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับแฟนรายการหน่อยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ อ่ะเพราะฉะนั้น ฟังเลยฮะผมอยากแนะนำให้ลองใช้แล้วคุณจะสัมผัสกับความสะอาดของผมและหนังศีรษะอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนเพราะว่าแชมพูหลายชนิดหลอกเราด้วยซิลิโคนนะครับพอสระเสร็จเราจะรู้สึกว่าโอ้โหนุ่มลื่นจังเลยผมสุขภาพดีแต่จริงซิลิโคนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดผมร่วงตัวนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
Havilah นะครับ ไลน์กดเพิ่มเพื่อนกันนิดนึงนะครับ ไลน์ at sign ก่อนแล้วก็ Havilah H A V I L A H นะครับเรื่องผมเป็นเรื่องสำคัญมากบางคนมัวแต่ให้ความสำคัญกับหน้าผิวอย่างอื่นเสื้อผ้ายอมจ่ายแพงแต่ผมเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเขาถึงมีคำว่า
ค่ะ อืม
bad hair day ดีทุกอย่างผมแย่วันนั้นพังเลยนะฮะ
แน่นอนต้องดูด้วยนะคะ
จริงๆ
ดูแลสุขภาพทุกอย่างแล้วอย่าละเลยความมั่นใจที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิต วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อั๋นมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ ครับผมขอบคุณครับ